กราบสวัสดีน้องๆ และท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งกับไฮไลท์จาก เอ็ม เค Premier Scrim วันนี้อาจจะไม่ใช่ไฮไลท์ที่ต้องวิเคราะห์อะไรกันเยอะ แต่เป็นไฮไลท์ที่นานๆ จะได้เห็นกันทีครับ เพราะว่าเป็นไฮไลท์แบบบุญหล่นทับ หล่นทับอีกฝั่ง แต่บุญมันไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เป็นการ fight ระหว่างทางด้านของ King of Gamer Club กับ ซี จี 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 ครับ ในแผนที่แดนชำระบาปนั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า เอ๊ะ ทำไมผมถึงบอกว่า fight นี้เป็นบุญหล่นทับ และบุญมันไปหล่นทับฝั่งไหน แล้วใครกันที่โดนทับครับ ไปดูกันครับ วงสองครับกำลังจะอัปเดตมานะครับกำลังจะขึ้นวงที่สาม เค โอ จี ขยับรถมาจากบริเวณโมเฮาส์นะครับ เข้าสู่ campsite ในระหว่างนี้เองเนี่ย King of Gamer Club ก็เหมือนจะ scout หาตำแหน่งของทีมอื่นๆไปด้วยนะครับ ส่วน ซี จี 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 เอง ใน fight นี้ฮาร์ดี้เห็นตำแหน่งของ King of Gamer Club เป็นที่เรียบร้อยครับ อ่า ทุกคนเริ่มประจำตำแหน่งเพื่อจะรอต้อนรับ เค โอ จี และ เค โอ จี เองก็เหมือนจะเห็นด้วยนะครับ เหมือนจะเห็นฝั่งตรงข้ามด้วยเหมือนกัน เริ่มยิงกันแล้วแล้วเปิดครับ เปิดมาด้วยการที่ทางด้านของ เค โอ จี จะเข้าไปใส่ตัวที่อยู่บนหินคือฮาร์ดี้คนเดียวแต่ว่ากับระเบิดตรงนั้นของฮาร์ดี้ครับทำให้เควิน knock down ไปก่อน สุดท้ายแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ย fight เค โอ จี เหมือนจะเสียเปรียบ เจ แอล เอ็กซ์ knock down โอซาก้าเลือดน้อยมากๆนะครับ แต่ดูครับจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ครับลูฟี่ eliminate แล้วฮาร์ดี้ออกมาไม่ดู สี่ ดู แปด ครับ eliminate ไปอีกคนหนึ่งน้องๆเห็นอะไรไหมมันคือ Air Drop ที่พี่บอกว่าบุญหล่นทับครับ แล้วมันดันเป็นหล่นทับ ซี จี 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 ทำให้บุญมันมาอยู่ที่ เค โอ จี แต่ก่อนหน้านี้ก่อนอื่นเลยเราต้องไปดูกันก่อน มันไม่ใช่แค่โชคช่วยอย่างเดียวนะครับสำหรับ เค โอ จี ประเด็นสำคัญมันคือ ซี จี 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 เขาได้แจ้งและสื่อสารกันดีพอหรือยังกับการปา AirDrop ลูกนี้ของ ซี จี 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 Hardy นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูหน่อยระหว่างตอนที่เขาปา AirDrop กันเลยดีกว่าครับ นี่ครับกลับมาดูกันในมุมมองของ ซี จี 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 กันนะครับ Hardy เองอย่างที่ทราบกันว่าน่าจะได้ยินเสียงรถตั้งแต่ทางด้านของ เค โอ จี เนี่ยขยับเข้ามาอยู่บริเวณ campsite แล้ว แล้วเขาเห็นตำแหน่งอย่างแน่ชัดแล้วว่า เออ มีคนอยู่ด้านหน้า น่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ในระหว่างนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าตัดสินใจยังไงครับดูครับปา AirDrop บริเวณตรงนี้คิดว่ามันน่าจะหล่นมาอยู่บริเวณหินพอดีนะ ในความคิดของผมนะครับ แล้วก็น่าจะแจ้งเพื่อนแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ยิงโดรนทิ้ง เดี๋ยวเราดูมุมมองการ fight ของฮาร์ดี้และลูฟี่กันครับ ผมขออนุญาตตัดไปดูที่ลูฟี่ก่อนนะ มันอาจจะดูฮานะ แต่ว่าจริงๆมันซีเรียสมากถ้ามันเกิดขึ้นในการแข่งขันจริงๆนะครับ นี่คือฮาร์ดี้ยิงกับทางด้านของ ซี จี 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 กับ เค โอ จี นะครับ อ่ะลูฟี่ครับเลือดเต็มๆครับขยับเข้ามา แล้วก็หายไปเลยทันทีครับตามมาด้วยฮาร์ดี้ครับที่หลังจากลูฟี่หายขยับออกมาหายไปอีกครับเพราะว่าโดน airdrop กล่องเดียวกันเนี่ยครับทับสองคือ double kill จาก airdrop เลยสุดท้าย เค โอ จี ที่เหลือสามคนครับ พลิกกลับมาเอาชนะทางด้านของ ซี จี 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 ไปได้แล้วตรงนี้นะครับ fight นี้คือ fight ที่ตัดสินแชมป์ประจำวันได้เลยเพราะว่า เค โอ จี ถ้า fight นี้เขาแพ้เนี่ย ซี จี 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 จะมีคะแนนแซงสุดท้ายเป็น เค โอ จี ชนะแม้ว่าขยับไปอีกนิดนึง เค โอ จี จะตายต่อเนื่องเลยจบอันดับแปดก็ตามนะครับแต่ว่าคะแนนในเกมนี้นั้นทำให้ เค โอ จี และ ซี จี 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 มีคะแนนเท่ากันเกมสุดท้าย เค โอ จี ทำได้ดีกว่าเป็นแชมป์ประจำวันไปในการแข่งขันในการซ้อมของ เอ็ม เค Premier Skip นะครับเอาละครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นใครอะไรยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
โอ้โห
เฮ้ย พอแล้ว
เดี๋ยว ฝากกดติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย